ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตราคาข้าวเล่าสู่กันฟัง ก็พอดีว่ามีไอ้ข่าว ก็หลายสื่อหลายสำนักหลายช่อง ก็ช่วงนี้ก็บอกว่าข้าวเป็นราคา ข้าวเป็นราคา ชาวนาได้เฮ ขึ้นเท่านั้นเท่านี้ต่อตัน <laughs> ก็เลยสิมาอัปเดตราคาข้าวสู่พี่น้องฟังพี่น้อง สำหรับราคาข้าวที่มุกดาหารนี่พี่น้อง ตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย 13 บาท จนตอนนี้ก็ยัง 13 บาทคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง มันไม่มีอะไรที่ขึ้นที่ลงเลย เหมือนเดิมเลยนะ คือทั้งๆ ที่กะทุกสิ่งทุกอย่างนะ คือตอนนี้มันขึ้นราคาเด้พี่น้อง เหมือนไอ้ตอนนี้เนี่ยมันพวกไข่ พวกเนื้อหมู หรือว่าสินค้าต่างๆ มันขึ้นเด้พี่น้อง มันขึ้นราคาเพื่อต้อนรับไอ้เทศกาลกินเจเนี่ย เบิ่ง พี่น้องคิดเบิ่งนี่ ขนาดบ่ทันได้ฮอดเทศกาลกินเจเนี่ย ของมันก็เริ่มทยอยขึ้นแล้ว แต่ว่าราคาข้าวเปลือกนี่ ข้าวเปลือกนี่ ที่ชาวนาจะเอาไปขายให้นี่ คือบ่ขึ้นล่ะ แม่นบ่ แต่สินค้าอย่างอื่นคือมันทั้งๆ ที่มันแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง คือมันไม่มีอะไรที่จะมาแบบอะไรมากมายเลย แต่มันกลับขึ้นนี่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสรุปก็คือนี่ สินค้าอุปโภคบริโภค บ่ว่าสิเป็นอิหยังนี่ คือมันขึ้นตามใจตามไอ้อำเภอใจของเจ้าสัวน่ะพี่น้อง แต่ถ้าชาวนานี่สิขึ้นราคาข้าวนี่ขึ้นบ่ได้เด้ เพราะว่าชาวนานี่ไม่ได้กำหนดราคาเอง ชาวนานี่เป็นผู้ผลิตเอง แต่ไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ แตกต่างตรงข้ามกันกับไอ้พวกเจ้าสัวหรือว่านายทุนใหญ่ๆ นี่ พอมีเทศกาลหรือว่าอิหยังที่มันแบบมีผลกระทบนิดหน่อยนะ เขาก็หาข้ออ้างเลยเด้ คืออย่างเทศกาลกินเจ เขาก็บอกว่า โอ้ ช่วงนี้ไอ้ของขายดี ของขายดี ของผลิตไม่ทัน ราคาก็เลยขึ้น นั่น เขาเป็นไอ้หาเรื่องมาอ้างอีกนะ เพื่อที่จะขึ้นราคาสินค้า แต่บาดไอ้ยามชาวนาเอาข้าวเปลือกไปขายน่ะ เขาคือบ่หาข้ออ้างแหน่ บอกว่า โอ้ ช่วงนี้ไอ้ราคาข้าวส่งออกมันราคามันสูง ผมก็เลยรับซื้อข้าวเปลือกข้าวในราคาที่สูง มันคือบ่อ้างแบบนี้แหน่ พี่น้อง <laughs> เนาะ พี่น้องแปลกใจบ่ ทำไมมันไม่อ้างแบบนี้บ้างล่ะ ตอนที่เนี่ย ช่วงนี้ เหมือนช่วงเนี้ย ก็ <coughs> คือมันก็คือว่าล่ะ มันทั่วโลกมันก็ประสบกับสภาวะภัยแล้งหรือว่าเอลนีโญน่ะเนาะ ก็คือต่างประเทศเนี่ย เขาแห้งแล้งเลยพี่น้อง ไม่ว่าจะอินเดียหรือว่าอินโดนีเซีย ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ อย่างฟิลิปปินส์ อย่างซุมนี่ เขาก็คือสภาพฝนฟ้ามันไม่ดีนะพี่น้อง มันปีที่แล้วนะ มันก็เลยส่งผลกระทบมาถึงปีนี้ คือจั่งอินโดนีเซียกะ ของเขาก็เกิดสภาวะเอลนีโญแห้งแล้งแม่นบ่ เขาก็สั่งข้าวจากไทยก็ 2 ล้านตันนะพี่น้อง คือตอนนี้ก็ยังส่งมอบไม่หมด จนถึงปีหน้านู่นแหละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ในเมื่อ <coughs> ราคาข้าวในตลาดโลกหรือว่าตลาดส่งออกนี่มันสูงขึ้นพี่น้อง ราคามันสูงขึ้น แต่เป็นหยังนี่พ่อค้ามันคือบ่เอาตัวนี้มาอ้าง ทำไมมันไม่เอามาอ้างล่ะว่าเนี่ย ข้าวตอนนี้ส่งออกมันราคาสูง ผมก็เลยซื้อข้าวในราคาที่สูง คือบ่อ้างแหน่ มันยังซื้อข้าวคือเก่า ราคาเก่าๆ เดิมๆ อยู่นี่ จักกะ แล้วก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นตอนใดก็บ่รู้อีก ไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นซะด้วย แต่พอเป็นข้าวสารมานี่ บัดยามมันสิขายของเป็นข้าวสารมานี่ สีเป็นข้าวสารมานี่ มันอ้างเลยเด้ มันอ้างเลยบอกว่า โอ้ย ตอนนี้ตลาดโลกส่งออกข้าวในราคาสูง ข้าวเป็นที่ต้องการของตลาดโลก พอสีเป็นข้าวถุงหรือว่าข้าวสารเนี่ยมันก็เลยแพงนะ มันอ้างเด้ พอมันอยากขายนี่ แต่พอมันซื้อน่ะ มันไม่เอาเหตุผลตัวนี้มาอ้างเลยนะ มันสิซื้อแบบถูกๆ กะสุดท้ายแล้วกะชาวนาก็คือเก่าพี่น้อง เหมือนเดิม รับกรรม บ่แม่นกรรมดอก ผมว่าเป็น เอิ้นว่าหยัง โดนเอาเปรียบเนาะ ชาวนานี่โดนเอาเปรียบ คือไม่มีภาคส่วนไหนที่จะมาดูแลใน เขาเอิ้นว่าหยัง ในสายงานของอาชีพชาวนาเลย ทั้งๆ ที่กะเพลงอิหยังก็บอกว่า ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ กระดูกสิผุๆ พังๆ แล้วแหละ ทั้งๆ ที่ข้าวนี่เป็นอาหารหลักของคนไทยเด้พี่น้อง เป็นอาหารหลักเลยนะ แต่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยบ่มาสนใจ บ่มาเหลียวแลเลย ปล่อยชาวนาตามยถากรรมไป ก็ฝากแหน่เด้อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงมาเบิ่ง ลงมาดูแลแหน่ เกี่ยวกับราคาข้าวนี่ ข้าวส่งออกมันคือดี แต่บัดซื้อเข้าไปมันคือซื้อในราคาที่ต่ำ ก็อยากฝากแหน่เด้อ พลเอกธรรมนัส พรหมเผ่า หรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อิหยังก็ลงมาเบิ่งแหน่ ซอยชาวนาแหน่ ชาวนาเฮาเดือดร้อนน่ะ ชาวนาเฮาโดนเอาเปรียบตลอดเลย นะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมาย อัปเดตราคาข้าวเล่าสู่กันฟังว่า มุกดาหารเนี่ยตั้งแต่ผมมาเนี่ยไม่มีขึ้นไม่มีลงพี่น้อง ราคาข้าวเสมอเท่าเดิม มะลิ 105 13 บาท คือเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้อง อ่ะ โอเค ส่ำนี้แหละ